สวัสดีครับมูมูหมูแดงคุงในช่วง มูมูชวนดูซีรีส์วาย สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับ น้องโอม น้องฟุกสำหรับซีรีส์วาย Love at Night Oh My Sunshine Night ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่า ของผู้จัด คุณนิวเสกสินเป็นดี ที่ได้จับมือกับ AISPLAYOriginal ที่ได้ดึงเอาน้องโอม และน้องฟลุก มาร่วมงานกันอีกครั้ง ตามคำเรียกร้องของแฟนคลับทุกๆคน เรื่องนี้กำกับการแสดงโดยคุณโด่ง องอาจ สิงห์รำพอง งานนี้เหล่าแฟนคลับทุกๆคน เตรียมตัวกันให้ดีนะครับ แล้วพบกับความฝัน ความหวัง และความทรงจำที่คุณจะไม่มีวันลืม ซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา 1 ทุ่มตรง ทางแอปพลิเคชัน AIS Play เริ่มตอนแรกจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม 2565 นี้แล้วนะครับ
โอม ทิติวัฒน์ ฤทธิ์ประเสริฐ รับบทคิม ฟลุกณทัศน์ สิริพงศธร รับบทซัน ปีเตอร์แพน ทัศพล วิวิทย์วัน รับบทพายุ โน่ภูหลวง ทองประเสริฐ รับบทเรน ดิว นิติกร ย่านคราม รับบทพาย ไรอันปัญญา แม็กเซน รับบทโอ การกิติกร จารุธรรมาภรณ์รับบทเพชร ยายไหม ชินารดี อนุพงศ์พิชาติ รับบทยายบัว ยูฟ่า ทัศณัฐวัฒน์ตุ่นแก้ว รับบทชุน ลิฟ สุพจน์จันเจริญ รับบทสันติ นัททิว นัททิวไผ่งาม รับบทอาจารย์วรรณสิงห์ มีน ณัฐกฤษ หามนตรี รับบทโทนี่ พีท วสุธร ชัยจินดา รับบททอย ปิง สุกิจเดชนาที รับบทยูโร ณฉัตร กวินนัท แฮมัน รับบทดร.สู่ขวัญ แพรรัชนีศิระเลิศ รับบทอรณี ถาสถาพรนาควิไล รับบทคชา ในทุกความรักมีเรื่องราวสวยงามซ่อนตัวอยู่ในนั้นเสมอ นั่นคือการได้รักและการถูกรักจากใครบางคน เรื่องราวของสองพี่น้อง เรน โน่ภูหลวง กับคิม โอมทิติวัฒน์แห่งตระกูลวรรณกุล ลูกชายของคชา ถาสถาพร และอรณีแพรรัชนี ครอบครัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ระดับต้นๆของประเทศ เลนพี่ชายหนุ่มนิสิตปี 4ซึ่งเก่งทั้งกีฬาและดนตรี อัธยาศัยดีจนเป็นที่รักของใครๆซึ่งแตกต่างกับน้องชายคิมนิสิตปี 3ผู้เงียบขรึม มีโลกส่วนตัวสูงมากด้วยความรักในเสียงดนตรีของเชลโลและมีความใฝ่ฝันแค่จะไปแสดงเชลโลบนเวทีเดียวกับศิลปินคนโปรดของตัวเอง พร้อมแบกความทรงจำอันสวยงามในวัยเด็กเอาไว้อย่างไม่มีวันลืม โดยมีพายุปีเตอร์แพนทัศพลหนุ่มวัยเดียวกันกับเลนที่เป็นลูกชายของบัตเลอร์สันติ ลิฟสุพจน์ ผู้ดูแลทุกอย่างในครอบครัวกันกุล พายุเป็นเสมือนเพื่อนและบริการดูแลพี่น้องทั้งสองคน เพราะทั้งสามคนเติบโตมาด้วยกันมีความเข้าใจกัน แต่ด้วยความเหมาะสมและความลงตัวในสังคมทำให้สามคนเหมือนจะถูกแบ่งแยกชนชั้นด้วยหน้าที่และฐานะ ถึงอย่างไรก็ตามครอบครัววรรณกุลก็เอ็นดูและดูแลพายุด้วยเช่นกัน โลกของคิมต้องเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้พบกับซันฟลุกณทัศน์ เป็นน้องรหัสสายเรน ที่เพิ่งย้ายมาเทียบโอนที่มหาวิทยาลัยนี้ตอนปี 3ซัน ผู้มองโลกในแง่ดีนิสัยน่ารักอารมณ์ดี เป็นคนที่ใส่ใจทุกสิ่งอย่าง ฝึกฝนการเล่นกีตาร์เพราะต้องการเข้าใกล้สิ่งที่เขารัก ซันโชคร้ายเกิดมามีเส้นเลือดแดง2เส้นวิ่งเข้าหัวใจ ทำให้เกิดผิดปกติทางหัวใจ พ่อแม่ซันต้องยกซันให้ลุงป้าตามความเชื่อที่หมอดูทัก จากการเสียลูกและพี่ชายของซันไป2คนตั้งแต่ทุกคนอายุเพียง2เดือน พ่อแม่จึงยอมเชื่อเรื่องนี้ และเพื่อให้ซันรอดจึงต้องยอมทิ้งซันไว้ที่เมืองไทยลำพัง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อซันเติบโตขึ้นมาได้แม้ไม่แข็งแรงแต่ก็ถือว่าเป็นผู้รอดชีวิต ซันเขามีชีวิตอยู่ได้จากการรักษาต่อเนื่องและสารบางอย่างภายในแอปเปิลที่พอจะช่วยกระตุ้นการรักษาและที่พึ่งทางใจจากความอบอุ่นในวัยเด็ก ซันพยายามเข้าชมรมดนตรีคลาสสิกของมหาวิทยาลัยให้ได้ แต่ก็พลาดจากการเข้านัดออดิชั่น ทำให้ซันรู้สึกผิดหวังในตัวเองมากแต่อาจารย์วรรณสิงห์นัททิวไผ่งาม ก็ช่วยให้โอกาสซันเข้าในวงจนได้ เรนชอบนิสัยความซื่อตรงน่ารักของซัน เขาจับจ้องดูอยู่ห่างๆจนแน่ใจ ในคืนวันผูกข้อมือสายรหัสที่พร้อมหน้าครบตระกูลรหัสครั้งแรก เรนนั้นวางใจให้ซันที่มีนิสัยทะเรนเข้ากับคนได้ง่าย จะช่วยเปลี่ยนแปลงและดูแลคิมแทนเขาได้ดีแล้วก็เหมือนโชคชะตาเข้าข้าง ซันได้เข้ามาเป็นมือกีตาร์ในวงดนตรีคลาสสิกได้สำเร็จ และได้ฝึกฝนดนตรีร่วมกับคิมจนเกิดความรู้สึกประทับใจกันและกันอยู่ลึกๆแต่คิมกลับมีอาการของคนที่ไม่ยอมเปิดประตูให้กับความอบอุ่นของหัวใจครั้งนี้ เรื่องราวของโชคชะตาและความผูกพันระหว่างเพื่อนวัยนักศึกษาที่ยากจะลงตัวของคิมและซัน ที่เหมือนว่าความสัมพันธ์และความรู้สึกดีๆกำลังก่อตัวขึ้นจากความสนิทสนมกันในชมรมดนตรี และเมื่อมีพายดิวนิติกรและเพชรกันกิติกรสองหนุ่มจากชมรมฟันดาบสุดฮอตในมหาวิทยาลัยเข้ามาเกี่ยวพันกับทั้งคิมและซัน ทำให้โอไรอันปัญญา เพื่อนในชมรมฟันดาบ ต้องเข้าช่วยเหลืออยู่เสมอ ส่วนที่ชมรมรักบี้ของเรนก็มีชุน ยูฟ่าณัฐวัฒน์ เพื่อนของซันที่เข้ามาเป็นสตาฟและตัวสำรองของทีม คอยสร้างสีสันให้กับชมรม นอกจากนั้น ใบบัวยายไหม ชินารดี สาวสวยน่ารักเพื่อนของคิม มาแอบชอบรุ่นพี่อย่างพายุ จนทำให้เรื่องทุกอย่างดูคึกคักชุลมุน ผ่านกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่อย่างโทนี่ มีนณัฐกฤตทอย พีทวสุธรและยูโรปิงสุกฤต เมื่อเส้นทางธุรกิจของตระกูลวรรณกุลต้องมาพัวพันกับปัญหาหุ้นส่วน ชีวิตและทุกอย่างคงไม่มีอะไรน่าจดจำเลย ถ้ามันไม่เกิดเรื่องที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน และที่แย่ไปกว่านั้นคือคิมกำลังตกอยู่ในอันตราย ยังไม่ทันตั้งตัวจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวโยงกับปัญหานี้ เรื่องนี้มันต้องมีเบื้องหลัง และคนชักใยอยู่อย่างแน่นอน ทำให้สันติต้องให้พายุจัดการพาคิมหลบหนีไปที่เซฟเฮาส์ในหุบเขา สถานที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปถึง เพื่อหลบภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามาหา คิมต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังที่นั่น โดยมีพายุเป็นผู้พิทักษ์ข้างกาย และที่ร้ายไปกว่านั้น คิมกำลังจะสูญเสียความทรงจำของตัวเองไป ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวที่คิมหวงแหนมากที่สุด เพราะมันเป็นแหล่งที่รวมความทรงจำและความรู้สึกดีๆของเขาเอาไว้ทั้งหมด แต่เมื่อชีวิตมันไม่ง่าย และแล้วการเอาคืนของคนในตระกูลวรรณกุลก็เริ่มขึ้นแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน คิมที่กำลังจะสูญเสียความทรงจำของตัวเองไป พร้อมกับสายลมหนาวที่กำลังพัดผ่านมา ซันพยายามทำทุกวิถีทางที่จะตามหาเพื่อนที่ดีที่สุดอย่างคิม ซันจะช่วยทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมได้หรือไม่ ความแค้นของคนในตระกูลวรรณกุลจะถูกสะสางด้วยกลวิธีใด นั่นคือเส้นทางชีวิตของทุกตัวละครที่จะร่วมกันฟันฝ่า ไม่ว่าชะตาชีวิตในชีวิตพวกเขาจะลงเอยแบบไหน ช่วงเวลาแห่งความสุข กับครั้งหนึ่งในความทรงจำที่งดงาม ความรู้สึกดีๆกำลังจะก่อตัวขึ้น หรือกำลังจะหายไป เมื่อความเหงาในสายลมหนาวกำลังจะพัดผ่านมา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Channel มูมูชวนดูซีรีส์วายกับมูมูหมูแดงคุง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ติชม และให้กำลังใจช่องของมูมูด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ ที่มูมูจะเอามาลงต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ